เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยว่าถ้าเราเล่นเกมจนเกินไปนะครับจะส่งผลเสียอะไรต่อการเล่นของเรานะครับเอาวันนี้เจอกับ D2 นะทุกคนแต่ว่าแมตช์นี้ชุดแนวรู้สึกว่าตัวเองเล่นใจร้อนมากๆนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย เล่นแบบเร่งๆนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนในแมตช์นี้ พยายามอย่าเร่งจนเกินไปนะผมในการเล่นนะครับผมไต่ดิวิชั่นนะครับหรือว่าเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับผมแมตช์ไหนก็ตามนะครับพยายามเล่นแบบให้มีจังหวะจะโคนนะครับผมแล้วจังหวะนี้ได้ ไม่ได้สับเลยครับ คือลงมาให้เดอะบอยได้ปั่นอ่ะจังหวะนี้สลับเข้าก่อนนะครับผม ได้มาก่อน1ประตูครับ มาที่จังหวะนี้ครับให้ออกมา การที่เราเล่นเกมจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเล่นบอลไม่ออกนะทุกคนแล้วก็จ่ายติดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาที่จังหวะนี้โอ้โหได้ยิงนิ่มๆเลยครับจังหวะนี้เข้าทางด้วยครับ มาใหม่ครับชิ่งกันต่อครับ ออกบอลมาที่เจอราร์ดครับให้ออกมาเมสซี่แทงต่อยาวๆมาที่บาติตูต้า ชนไม่ลงเลยครับและลูกนี้เสียง่ายๆครับ2มาแล้ว มาครับมาดูผลของการเล่นเกมครับทีนี้มาเดวี่ครับเดวี่พยายามช้าแล้วนะครับผมแล้วให้ออกมาจังหวะนี้ติดครับก็โดนดักครับ มาใหม่ครับมาหลุดมาจังหวะนี้โอ้โหคือหลุดแบบไม่มีอะไรกันเลยครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงครับ แต่ยังดีที่ไม่เข้าครับสำหรับมาราโดน่าครับลูกนี้ ได้เร็วเสียเร็วครับถ้าเราเล่นเกมจนเกินไปครับทุกคน พยายามอย่าเล่นเกมจนเกินไปนะครับผมพยายามตัด บอลให้ได้ก่อนครับแต่ว่าจังหวะนี้ได้สับเลยครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไร แล้วบอลยังเข้าทางคู่แข่งอย่างต่อเนื่องครับจังหวะนี้พลิกไปพลิกมาโอ้โหหมุนไปหมุนมาแล้วได้สับ เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหกันไม่ได้จริงๆครับลูกนี้ แล้วเราก็ยังเล่นเกมอยู่ต่อเนื่องครับแล้วตัดเข้าในมา เมสซี่ออกมาที่โมดริชสับเข้าในมาจังหวะนี้เอโต้เรียบร้อยครับตีมา 2-3 ครับ มาเก็บบอลได้ครับเล่นเกมจ่าย ติดเห็นไหมนะครับคือถ้าเราเล่นจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจ่ายพลาดจ่ายติดนะครับคือเราพยายามอยากได้ประตูคืนจนเกินไปนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยผมการที่เราอยากได้ประตูมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยจ่ายบอลไม่นิ่งไม่ แบบเขาเรียกว่าไม่คงที่นะครับผมคือออกบอลมั่วออกบอลเร็วจนเกินไปเนี่ยผมจะทำให้เราเนี่ยเสียบอลง่ายนั่นเองนะครับนี่จังหวะแบบนี้ เสียบอลอีกแล้วนะครับผมแล้วคู่แข่งสวนมา ขึ้นมาที่เมสซี่จ่ายเข้าในมาถึงเดอะบรอยแทงต่อมาที่บาติตูต้าครับมาราโดน่าชิ่งต่อจังหวะนี้นิ่มๆเลยครับตามช่องโอ้โห เสียง่ายแล้วก็เสียเร็วด้วยนะครับผมจากนั้นก็ยัง เล่นเหมือนเดิมเนี่ยผมยังเร่งเหมือนเดิมสำหรับแมตช์นี้ที่เรามองว่าตัวเองเนี่ยเร่งจนเกินไปนะทุกคน ถ้าเราเล่นเกมจนเกินไปเนี่ยยิ่งเร่งยิ่งแย่นะทุกคน มาที่จังหวะนี้ครับให้มาเอโต้จ่ายเข้าในมาจังหวะนี้ล้ำหน้าไปก่อนครับยิงได้นะครับแต่ว่าล้ำหน้าจังหวะนี้ มา บุกขึ้นแบบ2ขีดไปเลยครับ หัวร้อนแล้วตอนนี้นี่ครับแล้วให้ออกมาเอโต้เข้าในมา จังหวะนี้ได้ยิงแต่ก็เบาไปครับ ออกบอลมาที่บาติตูต้าครับบาติตูต้าวานบิซาก้าเก็บได้โยนยาวๆ เก็บบอลไม่ได้เลยนะครับผมสังเกตว่าเราแทบจะเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเราเล่นจนเกินไปนะครับแล้วบอลก็ทะลักต่อเนื่องครับ แล้วหลังก็ลอยด้วยนะครับผมแมตช์ไหนที่แบบ บทจะแพ้คือ ก็จะแพ้ <laughs> นะครับผมนักเตะก็ไม่เอาอะไรเลยแล้วนะครับผม แล้วเราก็บวกกับการเล่นที่แบบเร่งจนเกินไปนะครับคู่แข่งก็คมซะเหลือเกินครับสำหรับแมตช์นี้ยิงไป7เข้ากรอบไป7เหมือนกันนะครับผมเซฟไป2นะครับผมถ้าไม่เซฟเนี่ยคือเข้า7ลูกแน่ๆนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ คืออะไรก็จะคมขนาดนั้นนะครับลองปรับเปลี่ยนแผนดูครับในช่วงของครึ่งหลังนะครับผมปรับมาใช้เป็น 4-2-1-3 นะครับผมเอาเบมบัปเป้ลงมาแล้วก็เอโต้ลงมานะครับผมในส่วนของครึ่งท้ายนะครับผม กะที่จะเอามาฉีกกระชากลากเลื้อยแหละนะครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ มากันที่จังหวะนี้เก็บได้ครับพยายามจะเย็นลงแล้วนะครับผมในส่วนของครึ่งหลังครับแต่ว่าก็ยังเก็บบอลไม่ได้อยู่ดีครับแบบนี้ มากันที่จังหวะนี้ให้ออกมาก็ติดครับ เดี๋ยวแทงต่อมาซาลิบาเก็บได้มาเกเรเล่เข้ากลาง พอเราจะเย็นลงนะผมเราก็จะมีพื้นที่ในการจ่ายนะผมมาที่จังหวะนี้ครับวานบิซาก้า เข้ากลางเก็บบอลไว้กับตัวก่อนครับมาพลิกหนีออกมา ให้ออกมาที่จังหวะนี้แล้วเมสซี่จ่ายต่อจังหวะนี้ชิ่งเร็วติดนิดนึงครับ แต่ก็ยังไม่เข้าทางเราอยู่ดีครับจังหวะนี้บอลก็เดินโดนปาดออกมาครับ มาใหม่ครับ จังหวะนี้จ่ายช้าไปครับสำหรับเอโต้ มากันที่จังหวะนี้มาราโดน่ามาแล้วครับ แล้วเปิดออกมาให้กับโรนัลโดครับโรนัลโดเปิดกลับเข้าในมาโขกลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับเกือบซวยครับลูกนี้ โยนยาวๆขึ้นมาครับ แล้วบอลอยู่ที่มาเกเลเล่มาเกเล่ให้เดบรอย เดบรอยออกมาที่เอโต้เอโต้เข้าในมาจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ โยนยาวๆออกมา โมดิช จังหวะนี้ แล้วบอลทะลักมาครับมาที่บาติตูต้าได้ stunning เลยครับแต่ก็โดนสกัดได้ครับ มาเก็บบอลครับทีนี้เก็บบอลมาใจเย็นนะพอเราจะเย็นลงเนี่ยครับผมเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับคลิปนี้ไม่ได้แบบ มาแบบ ยิงได้เยอะนะทุกคนคลิปนี้มาเตือนนะครับผมว่าให้เราเนี่ยอย่าใจร้อนจนเกินไปนะครับในแต่ละแมตช์นะครับบางแมตช์เนี่ยเราใจร้อนจนแบบเราเร่งเกมจนเกินไปนะครับผม จะทำให้เราเนี่ยเสียประตูได้ง่ายนะครับผมพลาดง่ายนั่นเองนะครับผมคู่แข่งจัดแผนมาเนี่ยก็คิดว่าแผนเขาน่าจะรั่วนะครับแต่เอาจริงๆไม่รั่วเลยครับสำหรับคนนี้ถือว่าเล่นค่อนข้าง โอเคเลยนะครับผมเป็นการเจอดิวิชั่นที่ต่ำกว่าตัวเองแต่ว่า เราสู้เขาไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราเล่นจนเกินไปนะครับบวกกับความกดดันที่เราอยาก ขึ้นD1 เร็วๆอะไรแบบนี้เนี่ยผมขี้เกียจเล่นบ่อยก็อาจจะมีส่วนนะครับผมอาจจะทำให้กดดันตัวเองในการเล่นด้วยนะครับผมบางทีบางโอกาสนะครับผม ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆมีเวลาเล่นเนี่ยพยายามอย่ากดดันตัวเองจนเกินไปนะครับผม เล่นให้มีระบบระเบียบนะครับผมในช่วงนี้อยากมาแชร์เฉยๆนะครับผม ไม่ต้องดราม่ากันนะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับให้มาโรนัลโด แทงออกมาจังหวะนี้ ครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นบอลใจเย็นลงเนี่ยผมแล้วคู่แข่งก็อาจจะไม่ได้อยากยิงเพิ่มด้วยนะครับผม ก็อาจจะมีพื้นที่ในการให้เราได้เล่นเยอะมากขึ้นนะครับถ้าเราใจเย็นนะครับทุกคนพยายามเน้นรัดกุมเข้าไว้นะครับถ้าเราขึ้นดิวิชั่นที่สูงแล้วนะครับผม อย่าผลีผามอย่าเข้าพวดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆพยายามเล่นให้ใจเย็นเข้าไว้นะครับวันนี้ชูแนล ใจร้อนมากๆนะครับสำหรับแมตช์นี้ก็โดนไป5 เม็ดนะครับผม5-2 นะทุกคน ก็แพ้ไปนะผมก็ยอมรับนะครับว่าแพ้แมตช์นี้นะครับผม อยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็รูปเกมของแมตช์แต่ละแมตช์ด้วยนะครับผม โอเคแมตช์นี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับพยายามอย่าเล่นเกมจนเกินไปนะครับถ้าเล่นจนเกินไปเนี่ยก็ยิ่งเร่งยิ่งแย่นะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งแพ้ <laughs> จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยของเราก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝั่งเขาก็ถือว่ามาในรูปแบบที่จัดเต็มเหมือนกันนะครับผมก็สูสีกันแหละนะครับผม สู้ไหวนะครับแมตช์นี้ร่วงลงมาครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับถือว่ามาแชร์กันครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม